วันจันทร์จับได้ สหัชชะ อืม สัจชะคืออะไรคือรอบด้าน นะครับ รอบด้านคืออะไรก็คือคุณปฏิสัมพันธ์กับอะไรอยู่นะครับ กับครอบครัวกับเพื่อนที่ทำงานที่บ้านนะครับคือสัจชะทั้งหมด แต่ถ้าจะให้แคบลงมาหน่อยนะครับแคบลงมาหน่อยเนี่ย สหัชชะ ในความหมายของ วันที่สองนะครับมันตรงกับเลขนี้ เลขห้า แล้วดันนะครับดันนะดันนะ ตรงกับตำแหน่งที่ว่าลาภะ นี่ ก็พูดง่ายสหัชชะ เป็นลาภะ นะ นะ เออเหมือนจะไม่ได้นะมาเฉยเลย ถ้าจำไม่ผิดไอตัววันจันทร์อ่ะจับได้ไพ่คนท้องนะคนท้องที่อ่าหมอจะแทนตำแหน่งของภาพท้องเนี่ยเป็นเรื่องของโชคลาภเรื่องของปุตตะอะไรพวกนี้นะครับแสดงว่าตรงกัน เออ เออยังไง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 ต่อ นะครับแสดงว่าตั้งตั้งธงไว้แล้วเลขห้าสัจชะเป็นลาภะแนวทางของคนวันจันทร์ในรอบนี้โชคลาภจะมาจาก มีคนนำมาบอกครับ โดยเฉพาะคนนั้น นะครับ โดยเฉพาะคนนั้น อยู่ในบ้านครับ เออ นะครับ เลขห้าเนี่ยแทนตำแหน่งมันคือเป็นพันธุ นะครับเป็นเป็นเป็นพันธุพันธุคืออะไรคือคนที่อยู่ในบ้านบ้านเรา นะแสดงว่าเลขบ้านต้องไม่ลืมนะครับบ้านเราคนที่อยู่ในบ้าน เลขเกี่ยวกับคนที่อยู่ในบ้านทั้งหมดหรือใครก็ตามที่เราคุยกันเรื่องหวยเรื่องตัวเลขคนในบ้าน เอามาเป็นแนวทางได้ครับ confirm นะครับสัจชะเป็นลาภะและเป็นเลขห้า ในความหมายนัยยะหนึ่ง เลขห้าน่ะมันมีตำแหน่งอันนึงเรียกว่ามรณะเข้ามา ถ้าห้ามรณะเมื่อไหร่หมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์จิตวิญญาณเจ้าที่ครับ จึงบอกว่าอีก ช่องทางหนึ่งของคนวันจันทร์ก็คือ เลขจาก ใช้คำว่าอะไรดีวะ เลขจากการดลใจ ใช้คำว่าดลใจแล้วกัน คุณอาจจะไปทำบุญมาคุณอาจจะไปไหว้ไปขอมาอะไรก็ตามไม่รู้นะ ตามพิธีการของแต่ละคนไป แต่ ก็จะได้เลขมาถูกไหมก็จะได้เลขมาแต่หมอก็บอกว่าก็อย่าเพิ่งเชื่อเลขนั้น เดี๋ยว ภายในเนี่ยมันจะดลใจเลขมันจะเปลี่ยนนึกออกไหมเอออันนี้ไม่รู้ของใครนะ เลขมันจะเปลี่ยนจากความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นเลขนี้ คุณอาจจะไปเสี่ยงเซียมซีมาไปจับปิงปองไม่รู้แหละ เออให้จับเอาไว้ก่อนตาเอาไว้ก่อนแต่เดี๋ยวใกล้ๆเลขมันจะเปลี่ยนความรู้สึกมันจะเปลี่ยนนั่นคือการดลใจครับหมายความว่ามายัดให้ใส่มือยังไงก็ต้องเอาบังคับ นะ อะไรอีก อายุครับคนวันจันทร์เพราะว่าตำแหน่งเลขห้าลาภะมันโดนสุภะสุภะคืออายุ วันเดือนปีเกิดอย่าลืมนะคำว่าเลขตัวเองเลขสุภะเนี่ยคือเลขเกี่ยวกับตัวเองการเกิดอายุวันเดือนปีเกิด หมดไหม หมดนะอ่ะหมดครับ เออเน้นย้ำอีกทีนะคนวันจันทร์จับได้สัจชะและดวงกลาภะเน้นหนักในเรื่องของแนวทางจากที่มีคนอื่นเอามาให้เอามาบอก นะครับและหรือเลขจากการดลจิตดลใจจากสิ่งลี้ลับมองไม่เห็นหรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ confirm ครับ อ่าหมอต้นว่าไปแล้วนี่มาดูต้นธรรมนะครับต้นธรรมเขาจะว่ายังไงนะครับ ต้นธรรมหมอต้นบอกห้าห้ามานะครับดูต้นธรรมซิว่ายังไง อ่ะเห็นอะไรพิมพ์มา เห็นไหม เลขชัดเจนนะครับไม่ไม่คลุมเครือเลยชัดเลย <laughs> ชัดแจ๋วเลยนะครับอ่ะเห็นอะไรพิมพ์มานะครับ อืม อ่า จับดีๆห้ามโกงไพ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันจับอะไรวันเสาร์ได้ดีๆก็จะมาหาว่าโกงอีกเนี่ยเออ อืม อ่ะเห็นอะไรพิมพ์มาครับพิมพ์มาเลย อืม หมายว่าศูนย์ สี่ แปด สี่อ่ะแสดงว่ามันมีสี่ซ้ำกันถึงสองตัวก็แสดงว่ามันจะเหลือแค่ สามตัวนะครับให้คือเลขจะไม่เยอะ อืม แปดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งพันธุ แล้วเป็นปุตตะ แปดอยู่ในตำแหน่งพันธุแล้วเป็นปุตตะนี่คือเอ่อตัวเลขของวันนั้นนะตัวเลขของวันนั้นนะ เออ เออ อ่ะลองดูซิเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะเขียนไว้ก่อนนะ อันนี้ไปกันสดๆนะครับ ไปกันสดๆนะจ๊ะ ต้นธรรมเขาบอกว่า ขูดมาแล้วเขามันมีเลขนี้ หมอจะไม่ทิ้งเลขไหนสักเบอร์นะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นตกหล่นไป แล้วแล้วแล้วเลขประจำคนวันจันทร์เป็นเลขห้า เห็นไหมงวดที่แล้วห้าก็มาใช่ไหม แปดห้าห้าแปด อืม แปดห้าห้าแปด เนาะ จะมาอีกมันก็เยอะไปมั้งนะ จะมาอีกก็เยอะไปหรือเปล่าเออเออเออ เออ อ่าถ้าเราเอาห้ากับสี่เป็นตัวตั้งต้นอ่ะดูสมมตินะสมมตินะ เราเอาสี่กับห้าห้าสี่เป็นตัวตั้งต้นได้ไหม นะครับ นะครับ แต่ก็ไม่ทิ้งแปด เออ เออไม่รู้นะใครจะ สี่แปดห้าแปด สี่ห้า เออไม่รู้ว่าหมอก็ว่า ถ้ายึดตามตัวเนี้ยแล้วถ้าใครตรงกับเลขที่หมอบอกเนี่ยมันเป็น เลขอยู่ในบ้านอยู่แล้วเป็นอายุเราหรือว่าเป็นพศเกิดอะไรเราอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าเป็นเลขเซนส์เนี่ยก็ น่าจะปิดจ็อบได้ไม่ยากเนาะสำหรับคนวันจันทร์นะครับแต่ก็ เน้นย้ำเลยว่าคนวันจันทร์ ถ้า ตามไพ่เมื่อตอนเย็นด้วยแล้วตามตอนนี้ด้วยก็หมอรู้สึกว่าน่าจะนะมีคนที่โชคดีอยู่หลายคนสำหรับรอบนี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ